ครับ
ทีนี้พี่มันมีกระแสแบบว่าอุ้ยเห็นคนปลูกกันเยอะโลละ20 บาทแน่เลยอะไรประมาณนี้
ไม่มีครับ
<laughs>
ให้ผมตายก่อนยังไม่มีเลยครับ
เนาะ
เนี่ยผมฟังมา20 ปีแล้วนะ
อ๋อพี่ลุงบอกว่ากระแสแบบนี้มันไม่ใช่เพิ่งเกิดใช่ไหม
ไม่มีครับทุเรียนไม่ใช่ปลูก100 ต้นจะติดร้อยต้นนะครับเขากินเขาว่าเม็ดนึงอ่ะเป็นแสนอ่ะ
ครับสำหรับ EP นี้เราจะ
เม็ดมันอ่ะ
ไปฟังมุมมองจากพี่ลงกันว่า
ลูกมัน 1.5 ล้านตายไปคิดดูว่าเม็ดมันกี่แสนมันประมาณแสนเม็ด
ในฐานะคนที่ทำทุเรียนมา 20-30 ปีแล้วเนี่ยกระแสทุเรียนมันเป็นยังไงเนาะบางคนอาจจะว่า
เขาไปกินทำไม เขาโชว์ครับเขารวย
มันตลาดมันตันแล้วเนาะหรือว่าปลูกไปก็โล
ตานนท์เขามีกลุ่มทุเรียนนนท์ไง
20 บาทเราไปฟังจากปากคนทำทุเรียนจริงดีกว่าครับว่า
สมมติตารวย100 ล้านเนี่ยตาแค่อุ้ยเอาไปโชว์แค่ 1.5 ล้านแล้วสุดท้ายขายกันเสร็จก็เอามาคืนตาเหมือนเดิม
มีมุมมองในการทำทุเรียนยังไงครับไปฟังกันเลยครับ
แค่นั้นเลย
ทีนี้ช่วงแบบว่าช่วงที่เราปลูกมันยังไม่ให้ผลผลิตนะเราจะมีวิธีการ
ดูแล
ดูแลไอ้วิธีการแบบหารายได้พี่มันสามารถปลูกอะไรได้อีก
หารายได้เรามีตอนก่อนนี้เป็นตอกิมจูฝรั่งกิมจูนะครับ
อ๋อ
ผมลงเอาออกหมดเลย200 กว่าต้น
อ๋อปลูกฝรั่งเพื่อ
ครับระยะ1.50 เมตรปลูกได้เลยครับเพราะว่าทุเรียนเล็กอย่างนี้ครับอันนี้เป็นพุทรา
อ๋อ
ที่บอกเหมือนกันพุทราใหญ่ แล้วส้มก็อยู่ได้ครับเนี่ยส้มผมก็ยังอยู่ นะครับส
สามารถปลูกฝรั่งปลูก้
มสายน้ำผึ้งอยู่ได้
พุทราได้หมด
ครับพวกนี้ไม่ต้องเอาออกสายน้ำผึ้งซึ่งอยู่ยาวเลย
ครับ
เอาไว้กลางร่องอยู่ได้ยาวแต่อย่าไว้กลางร่องเพราะว่าเราเดินฉีดยาเอาไว้สัก1.50 เมตร ครับให้สลับ
อันนี้พอต้นทุเรียนใหญ่ต้องเอาออกไหมครับ
ตัวนี้มันจะอยู่ใต้ร่มทุเรียนครับ ไม่ต้องออกทุเรียนพอโตเสร็จกิ่งจะน้อยใบกิ่งจะน้อยแล้วใบก็จะน้อยลง
อ๋อไม่เป็นไร ครับ
มันจะเป็นพุ่มแค่ช่วงนี้ครับเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวเขาแต่งกิ่งชาวสวนจะแทบไม่เห็นแล้วครับ
ก็คือพื้นที่ว่างเนี่ยเรา
อยู่ได้ส้มผมแนะนำส้มสายน้ำผึ้งครับที่ราคาดีตัวนี้
ปลูกอะไรก็ได้เนาะ อ๋อ
สายน้ำผึ้งราคาดี ครับเราก็ไว้ระยะให้เราทำสวนให้มันเป็น step ครับเราอย่าให้รกเกิน ถ้าเราจะปลูกอะไรเราก็เล่นโซนไปเลย
อ๋อ
เราจะไปสลับหน้าสลับหลังครับ
ดูแลง่าย ครับ
เพราะว่าต่อไปเราต้องลากสายพ่น
ครับ
ครับ
อันนี้ก็มีพวกมะละกอด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับมีตลอดครับมะละกอนี่ขายดี แต่กล้วยรายได้หลักครับกล้วยนี่แต่ก่อนที่ปลูกยังไม่โล่งนี่กล้วยนี่เดือนละเป็น20,000ครับได้เลยแต่ก่อนผมกล้วยมีเต็มหมดเลยเดี๋ยวตอนนี้
อ๋อ 20,000คือขายลูก
ขายเครือครับผมไม่รวมแปรรูป
อืม
เราเก็บมาเครือละ200ครับคิดง่ายๆ150ไปคิดง่ายๆเอาสมมติเรามีสัก500 กอคูณเงินครับ
น้ำ น้ำก็คือรดพร้อมไอ้ทุเรียน
เดือน ทุเรียนครับเขาจะกินกับทุเรียนเราไม่ต้องมาดูแลเขาเลยเขาจะ
พูดง่ายว่า
บูด
three in one two in one ไปเลย
หน้าแล้งเขาจะเย็นไงถ้าปลูกใหม่รากกล้วยทุเรียนจะไปกินน้ำกับรากกล้วยได้
ครับ
ครับมันเย็นไม่มีเชื้อราครับเชื้อราเราไม่มีไม่เคยเจอ
คือพูดง่ายว่ามันบางคนจะยังสงสัยว่า
เขาคิดว่าหนอนกอ
นอน
จากกล้วยกับเชื้อรา
ครับ
ตายภายไม่เกี่ยวกับทุเรียนครับคนละโลกแม้แต่ยางพาราก็ไม่เกี่ยวกับทุเรียน
เออ อ๋อ
สวนผมก็ติดยางพารา
มะละกอก็ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวครับ
อ๋ออ๋อนะครับ
มะละกอเราต้องสับแค่รากหากินเขาแค่นั้นแหละ
โอ้
เจอแน่นอน
<laughs> อย่าให้เขาไปใกล้ต้นเนาะ
อยากเห็นรากหากินมะละกอไหมครับ
เอาไปดูเลยครับ
เดี๋ยวไปดูว่าผมทำยังไง
นะสำหรับท่านที่ปลูกแล้วคิดว่าเอ๊ะมันรอ4-5 ปีแล้ว เราจะหารายได้ยังไงนะฮะระหว่างปลูก
ครับนี่ พอมันอยู่4 ปีเราอยากให้มันอยู่ด้วยเราก็ต้องทำแบบนี้ครับ รากมันจะลอยมาให้เห็นนี่ครับดูชัดเจนเลยนี่ผมจะสับออกครับนี่
อ๋อ คืออย่าไปลุกลานเขา
สับปลายรากอยู่ได้ นี่ครับมะละกอมันจะไปนู่นครับ
โอ้โห
อ๋อต้องตัดเอาไว้
เอาตัดไว้นี่ตัวนี้ถ้าเกิดมันโตมามันอันตรายครับนี่มันจะไป
เออ
อ๋อ
เลย
ต้องสับไว้
แต่เล็กๆก็อยู่ได้
เออ
ครับแต่ให้ห่างมันนี่ครับอย่าใกล้มากถ้าใกล้มากเรียบร้อยเลยครับมันจะ
กลายเป็นว่าไม่ใช่ต้นไม้ใหญ่กลายเป็นต้นแบบนี้
ครับต้นแบบนี้มันแย่งอาหารได้ไวครับนี่
เออ
อ๋อ
ไปไวต้นไม้ใหญ่มันก็อยู่ได้นี่ตัวนี้ ไปได้ไวครับ
เอานะฮะ <laughs> ปลูกได้แต่ควบคุมนิดนึงนะครับ
ครับตัวนี้คือยังไม่แต่งกิ่งครับนี่ดูรากทุเรียนครับเราอย่าไปถมมันปล่อยมันเลยครับนี่หมาผมขุดใครบอกว่าเป็นเชื้อราถ้ามาถอนหญ้านี่หมาผมขุดนะครับนี่รอยแผลนี่
อ๋อหมาขุด
ขุดเมื่อ3 เดือนที่แล้วมันก็ไม่เป็นไรครับ
<laughs> ไม่เป็นไรเนาะ
ครับแล้วผมก็ถอนให้ดูเลย ไม่เกี่ยวครับ แค่เราระวังแค่ว่า อย่าให้ไอ้เครื่องจักรกลหนักอะไรมาโดนมันแค่นั้นครับ
ครับ
ลึกซึ้งอ่ะ
ครับ
ไม่เคยฟังเลยใช่ไหม
ไม่เคยครั้งแรก
ทีนี้อยากให้พี่ลง ให้แบบมุมมองแบบทิศทางการตลาดสำหรับการปลูกทุเรียนเนี่ย
การปลูกทุเรียนหลักๆคือ 80% ให้เป็นหมอนนะครับ
เป็นหมอน
ที่เหลือก็เราจะเอามูซันคิงอะไรก็ได้อย่างละ5 ต้น 10 ต้นผมแนะนำไม่เกินนั้นพวกไอ้ก้านยาวชะนีเพื่อที่ให้ผสมเกสรในแปลงไง
อืม
อ๋อ
ถ้าหมอนทองอย่างเดียวการติดดอกเราก็ต้องพึ่งตัวเองแต่ถ้ามีชะนีอะไรเกิดขึ้นละอองเขาจะช่วยกันเอง
อืม อืม
มันไม่กลายพันธุ์เลยพี่
อืม
ไม่ไกลครับแม้แต่ทุเรียนบ้านก็มาอยู่กันได้ครับไม่ไกลทุเรียนก็คือสมบูรณ์เพศมีทั้งผู้ทั้งเมียแล้วก็จะไม่ไปรวมกันได้
อ๋อคือ ในต้นเดียว
สมมุติว่าเหมือนอ้อยนะครับอ้อยสมมติว่าอ้อยคั้นน้ำมาอยู่กับอ้อยแปลงเรียบร้อยครับอ้อยตัวนั้นจะเปรี้ยวทันที
อ๋อ อืม
ครับทุเรียนไม่อย่างนั้นครับทุเรียนคือเป็นต้นไม้ที่สายพันธุ์แข็งครับ
ครับ อ๋อเขาเป็นดอกสมบูรณ์เพศอยู่แล้ว
ครับก็คือถ้าพวงมณีอยู่ต้นนี้ถึงไม้ก้านยาวอยู่ต้นนั้นก็แยกกันก็จะออกลูกมาก็เป็นพวงมณีเหมือนเดิม
เอา
หมอนทองก็เป็นหมอนทองเหมือนเดิม
บางคนอาจจะสงสัยว่าไอ้สมบูรณ์เพศเนี่ยคืออะไรครับ
สมบูรณ์เพศก็มีตัวผู้ตัวเมียครับ
นุ
เออก็คือ
ครับก็คือว่าบางคนว่าปลูกต้นเดียวไม่ติดลูกไม่เกี่ยวครับ
ใน ต้นเดียว
อ๋
มัน
อืม
อ
สามารถติดได้บางคนว่าขายอยากขายต้นก็คือปลูก3 ต้น2 ต้นขึ้นไปเพื่อที่ว่าเราจะได้ขายต้นเยอะ
เออ เออ
สมมุติว่าไร่หนึ่งใช่ไหม 8 คูณ
<laughs> ครับ
8ได้25 ต้น
อืม
ครับ
แต่ถ้าเขาขายได้2 ต้นน่ะก็คือเขาจะต้องปลูก50
คูณสอง ครับ
อืม
พ่อค้าก็อ่านเกมละ คุณต้องปลูกคู่นะ ปลูกคู่ข้อดีของมันก็คือการลม ความชื้นในพุ่มดีเหมาะสำหรับภาคอีสานแล้วก็ผลผลิตไว้น้อยลงแต่ได้เยอะขึ้น
ครับ
ก็คือสมมุติว่าต้นหนึ่งถ้ามันแพงอย่างนี้เราอยากแบก100 ลูกใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ถ้า2 ต้นปุ๊บเราแบกช่วยกันนะต้นละ60หรือ50เห็นไหมเราได้100เท่าเดิม แต่ต้นเดียวโอ้หนักนะ100 ลูก
อืม
อ๋อคุณต้องใช้อาหารเท่าไหร่
หัว 100 ลูกนี่ต้อง
ถ้าต้นช็อกคือเรียบร้อยเลยนะทำใบเสร็จไอ้พอแต่งกิ่งแต่ตัดลูกเสร็จต้องแต่งกิ่งหนักเลยนะ
ครับ
แล้วอาหารพอไหม
ครับ
แต่2 ต้นสบายครับยิ้มได้ต้นละ
อืม
อ๋อ
50 ลูกคือไม่เหนื่อย
คือ ก็คือแบ่ง
ก็คือแนวใหม่ของทฤษฎีทุเรียนระยองกับจันทร์ตอนนี้จะเป็นต้นคู่เยอะ
แบ่งภาระกัน
อืม
กับ 3 ต้นนะครับมีคนทำสำเร็จมาแล้วหลายปีแล้วแล้วก็ไอ้เกษตรของจันทบุรี
อืม อืม เพราะว่า
ทำให้เห็นมาแล้ว
พี่ลงไปอยู่มาหมดแล้วเนาะใต้เอยระยองเอยจันทร์เอย
ครับผมได้หมดครับ ผมคนหลายที่ครับ
<laughs> หลายที่
เพิ่งมาอยู่นี่10 กว่าปีแต่ก่อนอยู่20 ปีแล้วครับทางใต้ทางจันทร์ครับ
ครับ ทีนี้พี่มันมีกระแสแบบว่าอุ้ยเห็นคนปลูกกันเยอะโลละ20 บาทแน่เลยอะไรประมาณเนี้ย
ไม่มีครับ ให้ผมตายก่อนยังไม่มีเลยครับ
เนาะ
เนี่ยผมฟังมา20 ปีแล้วนะ
อ๋อพี่ลุงบอกว่ากระแสแบบนี้มันไม่ใช่เพิ่งเกิดใช่ไหม
ไม่มีครับทุเรียนไม่ใช่ปลูก100 ต้นจะติดร้อยต้นนะครับแต่ละปีชาวสวนต้องทำต้องดูแลจริงๆนะครับถ้าอาหารไม่พอเขาไม่ติดหรอกครับ
ครับ
นี่คือการแต่งกิ่งเราจะให้เหลือไว้ประมาณนี้นะครับ
ครับ
ครับ
ทีนี้มันมีอีกกระแสหนึ่งพี่
เราจะตัดชีพโคน
อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันเป็นกระแสขายพันธุ์ไหม
ครับ
ประมาณว่าหมูซังคิงมาแล้วหมอนทองตายแน่อะไรประมาณนี้
หมอนทองคือ never die ครับ
นี่ว่าได้เนาะครับ
ไม่มีตายเพราะว่าหมอนทองคือเขาแปรรูปได้ทุกอย่าง
นะฮะ เนาะ
ในมูซันคิงผมยังไม่เคยเห็นมูซันคิงเอาแต่เนื้อไปนะครับ
ก็เป็นทุเรียนขายเนื้อ
ขายลูกไอแต่หมอนทองแปรรูปแต่แม้แต่ทุเรียนทอดก็ยังเป็นหมอนทองใช่ไหม
ใช่
นะ
เหนื่อยด้วย
แล้วถามว่าอย่างอื่นทำได้ไหมไม่ได้แล้วหมอนทองคือทุเรียนที่มีเนื้อเยอะที่สุดทุเรียนหนัก
อืม อืม
คือข้อดีของเขาที่ไม่มีใครถล่มได้ตอนเนี้ย
อืม
ยังไม่มีสายพันธุ์ไหนทำได้แล้วสามารถเริ่มตั้งแต่ 60% อ่ะสามารถบ่มมาขายคุณได้ทุกวันเนี่ย ที่เขาจับกันอ่ะ
อืม
ลดความเสี่ยงด้วย
ลดกว่า
กว่าจะไปถึง
เพราะว่า
คือพูดง่ายว่ายังไม่สุกเต็มที่ตัดได้เลย60%
ใช่แต่พันธุ์อื่นถ้าไม่ทันคือเน่านะครับ คือถ้าเละ
อืม นะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลทางการตลาด
แล้วถ้าตัดก่อนก็คือไม่สุก
ครับ
สมมติอย่างชะนีอะไรน่ะไปตัดก่อนไม่ได้นะครับ
อืม อืม
ต้องให้ได้เวลาเขา90 วันคือ90
อืม
ครับเหลือบวกลบอีก
ทีนี้บางคนแบบว่ามองเอ๊ะปลูกแล้วจะขายไหนอะพี่ประมาณเนี้ย
โอ้
ไม่ต้องกลัวเลย
<laughs> เออมีนะ
ตอนนี้นะบริษัทใหญ่ๆ
อันนี้
take order ในโอ้หลายพันตันนะครับ
เออ ไม่พอ
ต่อการรับของเขาแต่ละอาทิตย์อ่ะไม่พอครับประเทศไทยไม่พอหรอกครับ
เนาะ
ต่อให้มีคนละเป็นร้อยไร่ผมว่าก็ไม่ล้นครับเพราะว่าใน100 ไร่นะคุณบริหารได้ดีแค่ไหน
เนาะอย่างพี่ลงเองนะครับตอนนี้ก็คือยังไม่ได้ขายลูกนะฮะแค่
ขายพันธุ์
คือบริเวณนี้ยังไม่ค่อยมีใครปลูกใช่ไหมฮะ
ปลูกเยอะครับแต่อยู่โซนไปสายตี
ก็ อ๋อ
ทางนี้ยังเป็นพื้นที่
แค่เป็นตัวอย่างให้เขาเนี่ยพี่ลงก็สามารถขายปุ๋ยขายยาให้คำแนะนำได้เนาะ
ครับ เงินประมาณล้านต่อปีครับรายได้เท่าดูไบนี่ครับ
เฉพาะขายยาใช่ไหมครับ
ครับผมยากับต้นทุเรียน
อ๋อนะครับ
ผมได้แต่อย่าพูดดังนะครับภาษี
<laughs> ก็นะฮะใครที่อยากจะแบบปรึกษาเรื่องปุ๋ยเรื่องยานะคือเอาเป็นยังไงเอาทักมาคุยกับพี่ลงกันเลยนะครับ
ครับ ครับทั่วประเทศครับผมลูกค้าผม
เออพี่เขาจะส่งทุกวัน
ครับจะส่งทุกวันครับบางวันก็5
เนี่ย
กล่อง5 ลัง
ก็สรุปว่าคือตอนเนี้ยมันยังไม่ออกลูกให้ขายนะแต่หนึ่งเลยนะครับปลูกพืชอย่างอื่นเป็นรายได้
เราทำให้มีรายได้เรา
เออ
present สวนตัวเอง
เออ present ส่วน
ว่าเรามีผลงานมีฝีมือ
ใช่
อันดับที่สองก็คือเรื่องปุ๋ยยาเนาะ
ครับ เราเนี่ยเราขายแค่ใบเนี่ยครับเราทำเงินล้านให้คุณได้ครับเหมือนที่ผมทำอยู่ตอนเนี้ย
ขายใบคือ
ขายแค่ใบอ่ะคุณทำสวนให้ออกมาดีระบบจัดการคุณดี
อ๋อ
โรคแมลงคุณแนะนำเขาได้
ความสวยเหมือนกันเถอะ
ครับเราขายความสวยครับขายใบก่อนบางคนว่าเอ้ยทำไง5
เออ เออ
ปีเราจะเอาอะไรกิน
เออ
เราต้องอยู่เราต้องตามโลกให้ทันครับสมัยนี้ออนไลน์เราก็แนะนำไปครับเราเอาความรู้เราไปแบ่งปัน แล้วสุดท้าย
ขายความรู้
เราขายความรู้เสร็จ
เป็น
เรา
รูปแบบผลิตภัณฑ์
ครับชาวสวนก็จะแนะนำผลิตภัณฑ์ก็ต้องมาซื้อกับเราครับเป็นน้ำใจเขาเรียกว่าเกื้อกูลกัน
อืม ครับ
ครับเกษตรไม่ใช่ว่าคุณจะรอแค่ขายลูก
ครับ
ต้นพันธุ์คุณก็สามารถรับมาขายหรือทำเองได้ เพราะว่ามียอดเนี่ยคุณก็เสียบได้เลยครับถ้าผมว่างพอผมก็เอายอดแค่นี้ไปเสียบผมก็ได้นะครับต้นหนึ่งผมก็นับตั้งแต่เลี้ยงมาใหม่ๆก็40-50ด้วยไปแล้ว
ก็ อ๋อก็คือเสียบยอด
ครับผมก็ตัดแค่นี้ครับผมก็ตัดแค่นี้
เพราะได้อีก
ผมก็ได้ยอดหนึ่งนะครับเนี่ยแล้วต้นหนึ่งเป็นหลายพันยอดครับ แล้วในสวนเนี่ยทำได้เป็นล้านครับ
อืม คือเราต้องตัดไอ้พวกเนี้ยตัดทิ้งอยู่แล้ว
ก็ ครับเราต้องทิ้งเนียวแต่งทิ้งครับเราก็ไปเสียบครับในการเสียบยอด มันก็ไม่ได้ยากอะไรครับเราก็เพาะเม็ดทุเรียนบ้านไว้แล้วก็เอาตัวนี้ไปเสียบ เนี่ยคือตัวเนี้ยนี้หนึ่งเราก็ได้แล้ว50 บาท
อืม
ได้แล้วในนี้ตัวนี้ทำได้หลายหมื่นนะครับ
เดี๋ยววันไหนเสียบยอดเดี๋ยวเรามาทำคลิปเสียบยอดอีกทีหนึ่ง
ครับมันไม่ยากครับ
เนาะ
ง่าย
อ๋อก็พอมองเห็นนะครับว่าระหว่างปลูกเนี่ยจะ มีรายได้เสริมจากตรงไหนนะครับ
กล้วยอันดับแรกผมแนะนำกล้วยเลยทุกสายพันธุ์ไม่เกี่ยวกับแต่ว่าน้ำว้าน่ะจะครองตลาดได้ดีกว่าน้ำว้าทำขนมได้ใช่ไหมล่ะ
กล้วยเลย ครับ
แต่บางคนว่าน้ำว้าตายพายเดี๋ยวมาดูสวนผมครับ ถ้านะระยะนะผมจะทำดอกแล้วผมก็ไม่เอากล้วยออกครับอยู่ระยะแค่1.50 เมตรไม่เกินนั้น
อันนี้เอากล้วยออกตอนไหนพี่
ไม่ออกก็อยู่งั้นแหละครับ
ก็ทุเรียนโตกับกล้วยอยู่ไปเลย
ครับกล้วยคือเป็นปุ๋ยครับไปดูได้ผมจะสับต้นกล้วยเป็นปุ๋ยหมดเลย พอหน้าแล้งเสร็จโคนผมจะมีแต่กล้วยเลย
อ๋อ ครับ
แล้วไส้ดงไส้เดือนจุลินทรีย์เป็นที่อยู่สะสมเราไม่ได้เปลือยโคนครับแม้แต่ใบผมก็ไม่เอาออกครับอยู่นี่แหละเพราะว่าจะเป็นเชื้อลงเชื้อราผมยังไม่เคยเจอเลยครับเนี่ย
ครับ
บ้านเราไม่ใช่เขตฝนครับเนี่ยอยู่ได้ครับบางคนว่าอยู่งี้เป็นใบติดผมยังไม่เคยเจอใบติดครับทุเรียนผมไม่มีใบติด
อืม
ให้อยู่แบบนี้ผมจะเคลียร์ก็ต่อเมื่อผมจะอดน้ำเอาดอก
ก็ค่อยเอาออก
ออกเลยครับรัศมีนี่เลยให้สะอาดเลย
อืม
ข้างนอกก็ยังรกเหมือนเดิม
ทำไมเราต้องเอาออกพี่
เอาออกเพื่อที่ว่าต้องการให้โศกเร็วครับ
โซ
ภาษาทำสวนเขาเรียกโศกเร็วก็หมายถึงว่าถ้ายังอยู่เนี้ยความชื้นมันยังสูงอยู่
โซคือ อ๋อให้มันระเหย
เราอดน้ำเราอดน้ำมันจะได้แห้งไว
ครับ
แห้งไวเสร็จต้นเครียดครับ ต้นเครียดเสร็จมันตาดอกมันต้องออกครับ
ออก เออกลัวตาย
เพราะว่ามันกินอาหารมาเยอะแล้วนี่
ครับ
เรากินข้าวเสร็จเราไม่กินน้ำอยู่ไงครับ มันจะติดคอครับเราตายเราก็ต้องสืบพันธุ์แล้วทีนี้
เออ <laughs>
อืม
มันเป็นธรรมชาติครับเราต้องเข้าใจก่อนปลูกทุเรียนเราต้องเข้าใจ
เออก็สุดยอดนะ
ทุเรียนมันต้องการแร่ธาตุต้องการปุ๋ยและต้องการบริหารที่
อืม
มันเป๊ะมันไม่ใช่แค่เดาครับปลูกทุเรียนห้ามเดาครับ
ครับ ห้ามเดาเนาะ
ครับถ้า5 ต้น 10 ต้นเดาไปได้ครับแต่บางคน5 ต้นก็หมดยาเป็นหมื่นนะ
อืม
เดา
กว่าจะได้กิน
เพราะว่าใครพูดมาเชื่อเขาหมด น้ำหมักนี่ดีก็วิ่งไปปุ๋ยนั่นดีก็วิ่งไป
ก็ คือเราไม่มีความรู้แบบเรียกว่าอะไรอะ
ใช่ครับ ครับ
แน่นพอเงี้ยเนาะ
ถ้าเราอยากรู้จริงเราต้องมาหาชาวสวนอย่างผมนี่ครับคุณจะรู้หมดเลยแล้วสายพันธุ์ไม่มีโกหกตรงเป๊ะ
เออ นี่แหละเหตุผลที่ต้องมาครับ
ครับ เราต้องรู้จริงครับ เนี่ยเหมือนอย่างแค่ล่างเนี่ยอ่ะยังขัดยังเถียงกันเลยนะ อ่ะขึ้นมาแบบนี้จะอันตรายไหมครับผมบอกว่านี่รากหากินเขานะครับ
<laughs> เออ
รากนี้คือต้องการออกซิเจนเต็มที่ไนโตรเจนเต็มร้อยคือว่าในอากาศเนี่ยเขาต้องการหมดเขาถึงโผล่มาครับ ถ้าเราถมก็ถมแค่ครึ่งหนึ่งเขาอย่ามาปิดนี่นะครับ
คำว่าอันตรายคือยังไงพี่
เพราะว่าเขากลัวมันจะโค่น
อืม
อ๋อ อ
ที่ชาวสวนทำอ่ะแต่เขาไม่ค่อยพูดกันว่าทำไมเขาถึงเอาลูกรังมาใส่ทุกปี
ครับ
ก็เพื่อให้ลูกรังดินมันจะแน่นจะหนัก ให้ตัวเนี้ยยึด
อ๋อนี่เป็นเคล็ดลับเลยเนาะ
แต่ทุเรียนมันต้องเป็นโคกแบบนี้
ครับ
คุณจะปลูกดินสูง3 เมตรก็ช่าง คุณจะต้องทำให้มันโคกเสร็จแล้วคุณจะต้องมีวงนี้ ไม่ใช่ว่าคุณสูงแล้วคุณไปปลูกเป็นหลุมเรียบร้อยครับ ขาดอากาศ
ทีนี้บางคนเข้าใจว่าคือทุเรียนมันมีรากอากาศ
นี่นะครับตรงนี้นะครับ
ก็เขาไม่ให้ถมโคนนะครับค
ใช่ใช่ใช่ครับถมได้แต่ให้ปิดเขา
ือทยอยถม
ใช่ใช่ครับ แต่ละปีเอาปีละ4-5 บุกี้ใส่ไป
ประมาณสักคือดูเอาว่าอย่าให้มันถมรากมันเถอะ
ใช่ใช่ครับให้เขาโผล่สันหลังของเขาเนี่ย ตัวนี้คือหัวใจหลักเขา
อ๋อ ครับ
แต่ถามว่าเขาอยู่ได้ไหมอยู่ได้ แค่เราระวังแผลตรงเนี้ย เผื่อมันจะเจอสัตว์อะไรมาขูดมากัดแล้วก็เอาเมทาเล็กซิล ผสมน้ำมาทานี่วิธีรักษาเขาเหมือนชาวสวนทากันอ่ะ
ครับ
เป็นลูกก็ระวังท็อป ตัวนี้มันอยู่งี้มันจะเห็นง่าย เพราะว่าโรคอะไรมาส่วนมากจะเป็นท็อปกับรากเน่าเนี่ยมันจะอยู่เน่าคอดิน
ท็อปก็คือตัว เชื้อรา
ใช่ครับ ตัวนี้ถ้าเราถมปุ๊บเน่าคอดินมันจะมาทันทีเลย
อืม
เพราะว่าตัวนี้เหมือนปิดจมูกเขาอะ
ถ้าตัวนี้ไมโครไลซ่าช่วยได้ไหมถ้าเรา
คือ ไมคอไรซ่านี่จะช่วยได้ในเรื่องท็อปเรื่องอะไรนะครับ จะไม่ค่อยเป็นท็อป
อืมอืม
ครั้งแรก
ครับ
ครับ แล้วต่อจากนั้นไปเราต้องบริหารเองครับ เราต้องทำให้ดินเราดีมีจุลินทรีย์
ครับ
มีแร่ธาตุอาหารครบใน 13-16 ธาตุครับ ไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนี่ได้แค่3แล้วก็ธาตุรองก็จะมีแคลเซียมแมกนีเซียมก็มีในปุ๋ยเม็ด
ครับ
แต่ที่เหลือนะจุลธาตุหรือธาตุเสริมอ่ะคุณต้องไปบวกอีก 8-9 ตัวคุณหาไม่ได้หรอกในปุ๋ยเคมี คุณต้องไปใช้ทางใบครับ
ใช่ อืม
นี่แหละทำไมทุเรียนสำคัญเรื่องทางใบที่ผมเน้นอยู่ตัวเนี้ย ครับ แล้วก็ฮิวมิกเราจะพ่นประจำหน้าฝน ครับ เราจะ
ฮิวมิก
ฮิวมิกน้ำ
ชื่อปุ๋ยเลยใช่ไหม
ใช่ครับเป็นแร่ตัวหนึ่งแร่ฮิวมิก
มัน
คือจะมีแบบน้ำคือช่วยให้ดินฟูเร่งรากระบบหมวกรากหากินดีครับ
ช่วย
เราทำให้ดินเราเนี่ยจากดินที่แต่ก่อนดินผมเนี่ยจะแดงจะเป็นดินทรายแดงนะ
ไอ้ตัวขวดเท่าไหร่พี่ตัวนี้
ตัวนี้300 กว่าบาทครับเกรดดีๆที่ผมขายลิตรหนึ่งครับใช้แค่ช้อนหนึ่งต่อ10
เนาะ
ลิตรครับ
ก็
เราก็จะมาพ่นบวกเมทาเล็กซิลครับฝนตก
ทักมาหาพี่เขาได้เลยนะฮะ <laughs> มีขาย
ครับเราก็จะใช้ง่ายๆครับ ผมใช้เพราะว่าผมต้องการให้ตัวนี้ดีตลอดครับรากก็จะแดงเห็นชัดเจนไม่ดำนะครับ
ครับ
ครับเราก็อารักขาตัวนี้ครับพืช
ราคามันเนาะ
ครับอารักขาครับต้องอารักขาแล้วจุลินทรีย์จะมาเองครับ เราใช้ฮิวมิกแล้วทีนี้ปีหนึ่งเราก็ลงหินฟอสเฟตสักต้นละ2 กิโล
ฟอสเฟตขายเป็นกระสอบ
ใช่ครับกระสอบที่ไหนก็มีครับฟอสเฟต
สูตรมันสูตรอะไรครับ
030ครับ
030ก็คือ
ก็จะเป็นเหมือนปูนขาวแต่จะเป็นหินฟอสเฟตแล้วก็ตัวหนึ่งยิปซัมใช้ได้เหมือนกันครับราคา
ฟอสฟอรัส 3%
ใช่ครับใช่ครับจะมีฟอสฟอรัส 3% พวกนี้เน้นรากครับ
อ๋อ ครับ
แล้วเราก็มาใช้ให้ดินเราดีนี่แหละแต่ถ้าเราไม่ใช้
ใส่บ่อยไหมพี่
ก็ปีละครั้งพอครับ
อ๋อแค่นั้นเองนะ
ครับปูนขาวเหมือนกันปูนขาวปีเว้นปีนะครับอย่าใส่เหมือนทุกเดือนพอใจใส่ไม่ใช่นะครับ
ปีเป็นปีนะใส่มากก็มีผลเสียเนาะ
แต่ มีผลเพราะว่ามันจะบล็อกหน้าดินนะครับปูนขาวมันจะผลึกมันเป็นผลึกไงเพราะว่ามันไม่ละลายทีเดียว ปูนขาวเป็นผงจริงแต่ในดินมันไม่ได้ไปทีเดียวนะครับมันอยู่เหมือนเดิม
อ๋อ
ถ้าคุณไปใส่ซ้ำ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 บล็อกหน้าดิน
อืม ครับนี่ก็เป็นมุมมองทิศทางการตลาดดีๆจากทางพี่ลงนะครับก็ เราคงจะได้มีโอกาสเข้ามาถ่ายทำที่สวน
มันมีของผมเนี่ย 30-40 สายพันธุ์ทางนู้นอีกเยอะตาไม่ต้องไปนับเลยปลูกใหม่เนี่ยไอ้ต้นละพันก็มีไอ้ชมพูสีไอ้
ไร่วาสนาบ่อยๆกันนะครับก็ อย่าลืมนะครับกดติดตามกัน ก็กำลังพูดคุยอยู่ว่าวันหนึ่งนะฮะเดี๋ยวโควิดหมดอาจจะ
นาค คุณทองกบแม่เท่ากบ
ทำ
มั่วไม่รู้อะไรมูซังคิงอะไรเนี่ยนี่มูซังคิงอีกปีนึง
คอร์สหรือทำ สัมมนา แบ่งปันวิธีปลูกทุเรียนสำหรับภาคอีสานเราเนาะเพราะว่าเห็นพี่หลายๆท่านน่ะ
นี่ถามที่ดูว่ามูซังคิงปีนึงผม 2 เดือนละ เดียวเนี่ยผมก็ซ่อมต้น
ไปแล้วก็โดนหลอกกันเยอะนะครับ ก็
โตไว้มูซังคิงอ่ะ
เดี๋ยวมีข่าวสารยังไงตั้นจะทำคลิปแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมมากครับสวัสดีครับ
ไม่มีแบ่งด้วยตา